คุณผู้ชมคะกรมอุตุนิยมวิทยาฝรั่งเศสประกาศเตือนภัยสภาพอากาศร้อนระดับสีเหลืองเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม เนื่องจากคลื่นความร้อนที่พัดปกคลุมกรุงปารีส คาดการณ์ว่าวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ จะมีอากาศร้อนไม่ต่ำกว่า 22 องศาเซลเซียส สูงสุดแตะ 35 องศาเซลเซียส กรมอุตุเผยว่า ประกาศเตือนภัยสีเหลืองหมายถึงขอให้ประชาชนที่เล่นกีฬา หรือออกกำลังกายในช่วงนี้ ต้องระมัดระวังอากาศร้อนเป็นพิเศษ ในช่วงบ่ายนักกีฬาโอลิมปิกที่แข่งขันกีฬากลางแจ้งในกรุงปารีสและเขตชานเมืองรอบๆ จะรู้สึกถึงอากาศที่ร้อนอบอ้าว การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด การแข่งขันจักรยาน BMX ฟรีสไตล์รอบคัดเลือก และการแข่งขันรักบี้หญิง 7 คนรอบรองชนะเลิศ ล้วนเป็นการแข่งขันที่จัดขึ้นกลางแจ้งเป็นบางส่วนหรือทั้งหมด โดยจะจัดขึ้นที่หอไอเฟล จัตุรัสคองคอร์ส และสนามกีฬาแห่งชาติฝรั่งเศส ทั้งนี้ในช่วงระหว่างการเตรียมการสำหรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก นักกีฬาหลายคนได้เรียกร้องให้ปรับเปลี่ยนตารางการแข่งขันเนื่องจากอากาศที่ร้อนจัด เสี่ยงต่อการบาดเจ็บ และเสี่ยงต่อการเป็นฮีทสโตรกได้ง่าย เจนนรีตันตาราทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน